เจริญสุขกราบทุกทุกท่านที่มาร่วมงานบุญใหญ่วันนี้ ออกพรรษาทุกวัดกฐินมีเป็นประเพณี มานมนาน นี่คือวัดของพวกเราทุกคน เพียงปีละหนเชิญทุกชนชั้นบาทสลึงก็ถึงสวรรค์สมทบทุนนั้นเพื่อพัฒนา สิบนิ้วของบิวขอกราบท่านเจ้าภาพ ทั้งหลายบุญวันนี้มากันมากมายแสนปลื้มใจ มีน้ำตา ทั่วแห่งหน ทุกคนมุ่ง ทางจากกรุง ทุกถิ่นนา ชมรมชาวมอญก็มา กัมพูชาต่างแดนก็ มี ทั้งโรงทานชาวบ้านช่วยจนหรือรวยไม่แบ่งสี ต่างมุ่งมั่น ทำความดีสามัคคีปลูกต้นบุญ ด้วยหวังไว้ ได้กุศล ยามเมื่อตน ตายดับสูญเก็บดอกผล จากต้นบุญ สวรรค์พอเห็นทาง บุญอยากได้หาซื้อไม่มีเชิญน้องพี่รีบมาสร้าง สร้างบุญไว้ ได้นำทาง ก่อนเรือนร่าง เราเข้าเมรุ ทอดกฐินในวันนี้บุญยิ่งใหญ่ ดินฟ้าเห็นยกตนบุญพร้อมใจประเคนเพื่อไว้เป็น เสบียงบุญ ด้วยหวังไว้ได้กุศล ยามเมื่อตน ตายดับสูญเก็บดอกผล จากต้นบุญสวรรค์ พอเห็นทาง บุญอยากได้หาซื้อไม่มีเธอน้องพี่ รีบมาสร้าง สร้างบุญไว้ ได้นำทางก่อนเรือนร่าง เราเข้าเมน
โครงการของวัดธรรมกายที่ทอดกฐิน นะ ห้าพัน วัดนะทั่วประเทศก็ถือว่า นะเป็นกิจกรรมที่ดีและก็ยิ่งใหญ่ เพราะการจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต้องประกอบด้วยนะศรัทธา นะความเชื่อความเลื่อมใส นะพระศาสนา นะโดย นะมีเจตนาที่จะให้พระพุทธศาสนานั้นเจริญรุ่งเรือง สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรนะญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วมนะกฐินในวัดซอยคีรีครั้งนี้ก็ขอให้นะมีความสุขกายนะก็คือ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนนะสุขใจก็ขอให้นะกิเลสทั้งหลายมีความโลภความโลภความหลงทั้งหลายจงมาลายหายไปทางด้านจิตใจจะได้สบายกายและสบายใจให้ทุกคนทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรมถึงนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
ทอดกฐินในวันนี้บุญยิ่งใหญ่ ดินฟ้าเห็นยกตนบุญพร้อมกันประเคนเพื่อไว้เป็น เสบียงบุญ